สวัสดีครับผมยศครับยศจันทนเสวีวันนี้ฮะกับปัญหาคาใจของใครหลายๆคนครับที่ทำ1 2 3มาแล้วเข้าร่วมกับอินดีมมาแล้วมีความหวังจะปลดหนี้แล้วแล้วจะทำยังไงดี step ต่อไปจะต้องทำอะไรดีระบบส่งต่อของที่นี่คืออะไรนี่เลยทุกคนฟังตามนี้นะผมมี step ส่งต่อดีๆง่ายๆฮะที่จะเอามาบอกให้ทุกคนทำ ข้อที่1เลยนะหลังจากที่เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของอินดีมเรียบร้อยไม่ว่าจะมาจากสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะมาจากสื่อไหนหรือเพื่อนไปชวนก็ตามอย่างแรกเลยนะคุณจะต้องไปค้นหาเพื่อนครับจะต้องไปค้นหาเพื่อนให้ได้ก่อนว่าเพื่อนคนไหนของคุณบ้างที่พร้อมจะสนับสนุนคุณฟังดีๆนะเพื่อนที่พร้อมจะสนับสนุนคุณนะฮะสมมุติว่ามือฝั่งเนี้ยคือเพื่อนออนไลน์ออนไลน์คืออะไรมั่งออนไลน์คือรายชื่อเพื่อนอยู่ในไลน์อยู่ใน Facebook อยู่ในไหนก็ตามแต่ครับที่ไม่ได้เจอหน้ากันฝั่งด้านนี้คือออฟไลน์ออฟไลน์ก็คือเพื่อนแถวบ้านเพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่ไปวัดด้วยกันเพื่อนที่ไปเที่ยวเตร่ด้วยกันอันนี้ออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ครับสิ่งที่พี่จะต้องทำคือพี่จะต้องไป list ออกมาครับว่าไอ้ 5,000 คนของพี่เนี่ยไอ้10 คน 20 คนของพี่เนี่ยใครบ้างฮะที่พร้อมจะสนับสนุนงานของพี่นึกออกยังนั่นแหละรายชื่อที่โผล่ขึ้นมาในหัวพี่ตอนนี้นั่นแหละครับคือคนที่พร้อมจะสนับสนุนงานพี่อย่าทักทั้ง 5,000 คนในไลน์อย่าทักทุกคนใน Facebook ไม่คุณจะต้องเลือกครับว่าใครที่จะสนับสนุนคุณบ้างหรือไม่ก็เพื่อนบ้านก็ตามแต่ใครที่พร้อมสนับสนุนคุณถ้านึกไม่ออก list รายชื่อเพื่อนออกมาให้หมดเลยพอ list ออกมาเสร็จปั๊บติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกทีละคนเลยว่าฉันจะติดต่อใครบ้างหลังจากที่ได้คนเหล่านี้มาข้อที่2ครับที่เราจะต้องทำคือโทรไปทักไปจะทักเป็นตัวหนังสือจะโทรไปหาจะเดินไปหาในงานออฟไลน์จะขับรถไปเที่ยวหาไม่รู้นะฮะแต่ทักไปหาเขาครับเพื่อจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังเรื่องเรื่องนั้นคืออะไรเรื่องเรื่องนั้นคือทำไมคุณถึงเข้ามาทำอินดีมคือตอนนี้เนี่ยอย่าไปคาดหวังว่าตัวคุณเองจะมีข้อมูลแผนการตลาดเยอะมีข้อมูลสินค้าบานตะไทยกูเพิ่งเข้าเราเพิ่งเข้ามาได้แค่วัน2วันแต่เราต้องการจะส่งต่อนึกออกไหมถ้ามัวแต่รอว่าเมื่อไหร่เราจะมีข้อมูลครบเรียนรู้เสร็จแล้วค่อยไปส่งต่อไม่ทันกินครับหนี้สินมันไม่รอเราเพราะฉะนั้นฮะสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือเรื่องนึงที่คุณเข้าใจมันและคุณรู้จักหัวใจคุณเลยคือเรื่องอะไรทำไมคุณถึงเข้ามาทำที่อินดีมถูกไหมเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนที่พร้อมจะสนับสนุนคุณให้เขาฟังครับเฮ้ยที่ทักมาวันนี้มีเรื่องว่ะนึกออกไหมนึกประโยคนี้ออกไหมทักมาวันนี้มีเรื่องอ่ะอยากจะให้ช่วยฟังเรื่องนี้หน่อยไปเจอธุรกิจมาตัวนึงแล้วที่ฉันเข้าไปทำเนี่ยเพราะว่ามันปลดหนี้ได้ว่ะรู้เลยว่างานประจำที่ทำอยู่ตอนนี้มันปลดไม่ได้เฮ้ยมันมีโอกาสดีว่ะมันเป็นต้นสายของประเทศว่ะเฮ้ยมันเป็นบริษัทดาราว่ะเฮ้ยสินค้ามัน work ผมไม่รู้ว่าพี่เข้ามาเพราะเหตุผลอะไรแต่ที่สำคัญพี่จงเล่าเหตุผลนั้นให้เพื่อนฟังว่าทำไมพี่ถึงทำอินดีมแล้วมันจะมี2ประเภทเกิดขึ้น1สนใจจะฟังต่อโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันกับ2ไม่อะไม่ใช่อะฟังดูแล้วก็ไม่ get ฟังดูแล้วก็ไม่อินเจอประเภทที่2ปล่อยผ่านเลยครับแต่ประเภทที่1ครับที่เขาสนใจ อย่าลืมนะทำไมเขามีโอกาสสนใจ เพราะเขาพร้อมจะสนับสนุนคุณไง คุณเลือกเขามาตั้งแต่ต้นแล้ว หลังจากเขาสนใจครับ สิ่งที่พี่จะต้องทำคือพี่ส่งคลิปที่พี่ประทับใจครับ ไม่ว่าจะบรรยายโดยผู้นำคนไหนทำไมต้องเอาคลิปที่พี่ประทับใจทำไมไม่เอาคลิปที่ผู้นำประทับใจทำไมไม่เอาคลิปที่ผู้แนะนำประทับใจ เพราะคลิปที่พี่เข้าใจ คลิปที่พี่เปิดใจ พี่จะตอบคำถามให้กับเพื่อนพี่ได้ครับจริงไหมเราจะส่งคลิปที่เราเข้าใจให้กับเขา หลังจากดูเสร็จเรียบร้อย บอกให้เขาดูซะ เขาพร้อมสนับสนุนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาเป็นประเภทสนใจอยู่แล้วนะ เขาจะดูครับ หลังจากเขาดูจะมี 2 ทางเสมอเช่นกัน 1. สนใจอยากทำด้วย 2. เฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่ใช่ประเภทของฉันที่ฉันจะทำถ้าเจอประเภทที่ 2 ข้ามครับ แต่ถ้าเจอประเภทแรกสนใจอยากทำด้วยอยากสมัครแล้วทำยังไง เธอสมัครให้ฉันหน่อยได้ไหม ไม่ต้องครับ บอกเลยฮะว่าการสมัครที่นี่มันง่าย เดี๋ยวฉันส่งเครื่องมือไปให้มันจะเป็น step อยู่ 6 step นะ เธอทำตามวิดีโอแนะนำเลย เพราะฉันก็ทำแบบเดียวกับเธอ ง่ายไหมถ้าเกิดเขาสนใจเขาเข้าไปทำเขาเข้าไปสมัครออนไลน์ เขาซื้อของเขาสั่งของเขาโอนเงิน เขาส่งชื่อมาให้คุณลงผังจบแล้วครับงานเรา แล้วคำถามต่อไปเขาก็จะถามว่า แล้วฉันต้องทำยังไงต่อหลังจากเขาสมัครแล้วจริงไหมง่ายมากเลยครับ ส่งอีคลิปวิดีโอคลิปนี้ไปให้เขาเลย เนี่ยระบบส่งต่อของเรา เธอไปฟังดู ถ้าคุณอยากจะให้ธุรกิจนี้ปลดหนี้ให้คุณได้ แน่นอนฮะอย่าฝากความหวังไว้กับใคร จงเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัว แล้วให้แต่ละคนทำได้ด้วยส่วนตัว คลิปวิดีโอนี้คือคลิปวิดีโอการส่งต่อ เพราะฉะนั้นจงใช้มันส่งต่อโอเคป่ะอย่าลืม step นะ ถ้างงย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งว่าผมพูดถึงอะไร แล้วจะรู้เลยครับว่าทำไมผมทำเดือนแรก 30 วันเนี่ยผมถึงมีรายได้ 600,000 กว่าบาทผมใช้วิธีนี้ครับคุณยศส่งไปแล้วเนี่ยส่งไปให้ครบทุกรายชื่อเลย ไม่มีใครติดต่อกลับมาเลย แสดงว่ายังไม่ครบฮะคุณ list รายชื่อมาผิดคน เพราะคนที่ใช่คนที่พร้อมสนับสนุนคุณเขาจะไม่ปฏิเสธคุณง่ายๆครับเขาจะรู้ว่าทำไมคุณถึงทำและเขาอยากจะช่วยคุณ เขาอยากจะเข้ามาร่วมงานกับคุณ อันนี้คือระบบการส่งต่อของพวกเราชาวอินดีมนะครับทีมไหนอยากเอาไปใช้เอาไปใช้เลย ความสำเร็จของคุณคืองานของพวกเรายศคือคนหนึ่งที่เป็นเครื่องมือที่จะให้พี่ๆสำเร็จครับก็เอาไว้ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ใน step ที่2ครับในการส่งต่อที่ advance ขึ้นท้าทายขึ้นและสำหรับวันนี้ผมยศครับขอบคุณทุกท่านมากที่ฟังจนจบสวัสดีครับบ๊ายบาย